สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในรายการ World of Football นะครับ ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่า ใครยิงประตูได้มากที่สุดในโลกครับ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ คนที่ยิงประตูเยอะที่สุดในโลกก็คือคริสเตียโน โรนัลโดนั่นเอง โดยวันที่ 21 มกราคม ปีพ.ศ. 2564 ครับ สกายสปอร์ต สื่อกีฬาชั้นนำรายงานว่า คริสเตียโน โรนัลโด ยอดดาวยิงจากจูเวนตุส กลายเป็นนักเตะที่ทำประตูมากที่สุดตลอดกาลครับ หลังจากกดอีกหนึ่งประตูให้ม้าลายเอาชนะนาโปลี 2 ประตูต่อ 0 คว้าแชมป์อิตาเลียนซูเปอร์คัพตอนเดือนธันวาคมครับ ประตูดังกล่าวถือเป็นประตูที่ 760 รวมทุกรายการครับ ทั้งในระดับสโมสรและก็ทีมชาติโปรตุเกสด้วยนะครับ แซงหน้าโจเซฟ บิคาน ตำนานศูนย์หน้าชาวเช็กเชื้อสายออสเตรเลียครับ ที่ทำได้ 759 ประตูครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าโรนัลโดเนี่ยครับ ยิงประตูให้กับทีมไหนบ้าง แล้วก็ยิงไปเท่าไหร่ครับ อันที่ 1 ครับ 450 ประตูให้แก่เรอัลมาดริดครับ 2 ครับ 118 ประตูให้แก่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ 3 102 ประตูให้กับทีมชาติโปรตุเกสครับ 4 ครับ 85 ประตูให้แก่จูเวนตุสครับ และ 5 5 ประตูให้แก่สปอร์ติ้งลิสบอนครับ และทุกคนรู้หรือเปล่าครับ ว่าจำนวนครั้งที่คริสเตียโน โรนัลโดยิงได้มากกว่า 1 ประตูต่อ 1 นัด คือเท่าไหร่ครับ 2 ประตูเนี่ยครับเขายิงได้ 136 ครั้งเลยเหรอครับ 3 ประตูหรือแฮตทริกครับเขายิงได้ 46 ครั้งครับ และ 4 ประตูครับทำได้ถึง 8 ครั้งเลยครับ และ 5 ประตูซึ่งสุดยอดมากๆ ยังทำได้ 2 ครั้งเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย